กลายเป็นไวรัลใน TikTok หลังมีสาวคนหนึ่งไปซื้อไก่ย่าง แล้วเห็นว่าแม่ค้าทำไม่ทัน ก็เลยไปช่วยเขาปิ้งไก่ ปรากฏว่าเกือบจะทำร้านของแม่ค้าเนี่ยไฟไหม้ทั้งร้านเลยครับ ให้ดูฮะคือสาวคนหนึ่งไปซื้อไก่อะ
ลุกเป็นไฟ ค่ะ
ร้านรถเข็นนะครับแล้วสงสารแม่ค้าเห็นว่าย่างไม่ทัน ก็เลยอาสาเดี๋ยวไปช่วยย่างให้ไปช่วยปิ้งให้ ก้มไปเป่าที่เตาปูดใหญ่ ไฟลุกขโมงเลยคุณผู้ชม งานนี้แม่ค้าต้องหาผ้าชุบน้ำมาวางบนตะแกรงดับไฟไว้นะครับ คลิปนี้ถูกโพสต์ แล้วบอกว่าตอนแรกมีน้ำใจ ตอนนี้สงสารเขา
โอ้
คนที่เห็นคลิปนี้ก็โอ้โห เข้าไปคอมเมนต์กันกระหน่ำบอกว่าป้านี่กำหมัดแล้วหนึ่งนะ
ค่ะ
บางท่านบอกว่าจากผู้ช่วยกลายเป็นผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
นี่บางคนก็บอกว่าป้าบอกนะบอกว่าเฮ้อหนูอยู่เฉยๆดีแล้วนะฮะเนี่ยครับเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลกันหลายคนก็พูดถึงกันนะครับเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่าเธอเนี่ยกลับไปซื้อไก่ย่างที่ร้านเดิมนะแต่คราวนี้ป้าเอาพัดลมออกแล้ว
ค่ะ ไปช่วยไหม
แล้วคาดว่าที่ไฟมันลุกครั้งที่แล้วเพราะว่าน้ำมันจากหนังไก่จากไก่อะมันหยดลงไปก็เลยทำให้พอประกอบกับพัดลมอะไฟมันก็เลยลุกพรึบขึ้นมาเลยครับ
อ๋อใช่ ค่ะ